เมล็ดเบาบับนะครับ แช่น้ำร้อน แล้วมันจะบวมอย่างนี้ครับ อันนี้ ขนาดปกติ อันนี้ขนาดที่ บวมแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาที่บวมเนี่ย ขึ้นมาแกะนะครับ เราเลือกเอาเม็ดเบาบับที่แช่น้ำร้อนแล้วบวมมาแกะ ด้านที่มีขาวๆเนี่ยครับ แล้วก็ บางคนเราแกะหมดเลยนะครับ เราแกะแค่นี้พอ แกะเสร็จแล้วเรา เอาผ้า ชุบน้ำ ทิชชู่ก็ได้นะครับ ใส่กล่อง ไว้2 วัน นี่ครับ อันนี้เมล็ดที่มันยัง ไม่บวม เราก็จะเอาใส่ เห็นไหมครับต่างกัน บวมก็ไม่บวม ถ้าไม่บวมเราก็ เดี๋ยวเราเอาไป แช่น้ำร้อนอีกทีหนึ่ง น้ำร้อนขนาด ชงกาแฟ หรือ ผ่าน้ำไปหน่อยครับถ้าท่านกลัว เกรงว่าเมล็ดมันจะสุก แต่ก็ต้องทำซ้ำอันนี้ทำซ้ำมา3 วันนะครับ ใส่น้ำร้อนค้างคืน แช่น้ำ3 วัน เสร็จแล้วเราจะใช้ ผ้าขาว ปูไปก่อน กระดาษทิชชู่ แล้วเราก็ จะใช้น้ำ เทลงไปให้มันหมาดๆเลยครับ แล้วเราก็จะ เอาเม็ดเบาบับที่เราแกะ ที่บวม ที่แช่น้ำบวม แล้วก็แกะ แล้วเอามา ใส่ ควบแน่น ไว้ในนี้นะครับ ที่ผมเอาผ้ารองไปเพื่อ ไม่ให้มันแฉะมาก เผื่อน้ำมันเกินมันจะได้ตัวเม็ดจะได้ไม่แช่น้ำ แล้วก็ปิดนี้ครับเราจะเก็บไว้นี้